Boys, parties, style, fame,
She likes
glamour, runway, style, fame.
She likes fashion.
ตัวเองจริงๆไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเป็นธรรมชาตินินว่าสวยสุดแล้ว
จริงๆ ชอบแนว glam นิดๆอะนะคะ มันจะดูเรียบหรูเพราะเป็นคนที่จะแต่งอย่างที่บอกค่ะ เป็นคนชอบแต่งตัวแนวสีขาวดำเนอะให้ดูคลาสสิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะออก glam glam อาจจะมี shimmer นิดนึง
Style, fame, glamour, runway, style, fame.
มีความสบายๆในตัวเอง
นิยามความสวยคือการเป็นตัวของตัวเองค่ะ
นิยามความสวยของมายนะคะมายคิดว่าต้องลงตัวค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าด้วย
เป็นความคิดที่คิดบวกอะค่ะ
Fame, boys, parties, style, fame, glamour, runway.
คือสีนูดสีธรรมชาติอ่ะนินว่าสวยสุดแล้ว
สีแดง velvet เป็นสีแดงเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีแดงจัดๆกับสีชมพูจัดๆนะคะ shocking pink หรือว่าเป็นสีพีชหรือเป็นสีแดงค่ะ
Boys, parties.